คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน ลงพื้นที่พบประชาชนจังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มกราคม 2567 วันที่ 24 ถึง 26 มกราคม สมาชิกวุฒิสภา ลงพื้นที่พบประชาชนจังหวัดเชียงราย เพื่อติดตามแผนงานเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกด้านการออกแบบ พร้อมทั้งกิจกรรมของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงราย และการสนับสนุนการจัดการแหล่งน้ำ ฝายชะลอน้ำ การดำเนินงานโครงการห้องเรียนสู้ฝุ่น แก้ปัญหาวิกฤตฝุ่น PM 2.5 อย่างเป็นรูปธรรม พร้อมรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับการเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นบุคคลสำคัญของโลกต่อองค์การยูเนสโกในวาระครบ 150 ปีชาตกาล และลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานมหกรรมศิลปะนานาชาติไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย 2566 งานนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The Open World หรือเปิดโลก เพื่อเป็นการเปิดโลกศิลปะในประเทศไทย ให้ชาวโลกได้รับรู้ เป็นการส่งเสริมให้จังหวัดเชียงราย กลายเป็นเมืองศิลปะระดับโลก โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร